ขายนะ กูจะขายฉ่ำแล้ว นี่ ขายฉ่ำ กูจะเอาสติกเกอร์กูนี่สติกเกอร์ติดรถได้ติดกระจกได้ติดบ้านได้ปิดประตูได้ปิดห้องน้ำได้ปิดชักโครกได้เวลาจะขี้จะเยี่ยวก็เห็นหน้ากูนี่รักกูหลงกูรักกูหลงกู นี่ ด่าฉ่ำสติกเกอร์ติดรถนี่หนึ่ง โลโก้คนตื่นธรรมอีกหนึ่ง สติกเกอร์ใสติดรถ เดี๋ยวกูจะขายเลย ขายฉ่ำ เท่าไหร่ไม่รู้ ตามขนาดแต่กูบอกเลยว่าแพง กูบอกเลย เพราะมันเป็นแบบสีใส แพงมากถ้าเป็นแบบขาวๆถูกกูมีให้มึงเลือก แบบถูกมีแบบแพงมีมึงเลือกเอาเลยแล้วแต่มึง ได้หมดแล้วแต่มึง ถูกยี่สิบกว่าบาทก็มีสามสิบกว่าบาทก็มีแพงร้อยสองร้อยสามร้อยก็มี มึงเลือกเอาเอง อ่าเลือกเอาเลยแบบขาวล้วนธรรมดาธรรมดา สิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาทก็มีขาย แบบสีสติกเกอร์ติดรถ แล้วเป็นแบบสี มีโลโก้แบบสวยเลย แพงก็มีมึงเลือกเอง อยากได้แบบไหนซื้อแบบนั้น ไม่แจกอะ กูไม่ได้มีกองทุนมานั่งแจกสติกเกอร์กูไม่เห็นประโยชน์ กูเลยขายไงเพราะกูไม่เห็นประโยชน์ถ้ากูเห็นประโยชน์กูจะแจกฟรี ใครจะซื้อก็ซื้ออันนี้มันเป็นความชอบส่วนบุคคล คนอยากติดก็ติดไม่อยากติดก็ไม่ต้องติด แจกฟรีบางคนก็ไปนอนกองไว้ กูเลยขาย ถ้าธรรมะเนี่ยกูแจกฟรี รอรอผลิตเสร็จปฏิทินด้วย ปฏิทินเดี๋ยวกูก็จะมีขาย ปฏิทินแมวปฏิทินหมา ขายฉ่ำกูบอกแล้วฤดูกาลในการขายพวกกูโดนด่าเยอะแล้วไง ไหนๆก็โดนด่าแล้วกูก็ขายฉ่ำไปเลยตอบสนองต่อความต้องการนักบุญทุนชาวบ้าน อันนี้ทุนกูนะไม่ใช่ทุนชาวบ้านนะ อันนี้ทุทุนกูเอง ให้กูทำมาหาแดกบ้าง ปฏิทินเขากำลังออกแบบอยู่ เสื้อยังไม่มีขายนะ เสื้อยังไม่มีขาย ที่ขายอยู่คือปลอม ไม่ใช่ของกูของคนอื่น แต่มึงจะซื้อก็ซื้อได้กูไม่ได้ว่าอะไรนะอยากจะซื้อก็ซื้อไปกูไม่ได้ว่าอะไรซื้อได้ไม่ใช่ไม่ได้แต่ของกูเองอ่ะยังไม่มีขาย เดือนนึงขายสองครั้งสามครั้งเอง ใครเห็นรถตู้กูมึงจะเห็นเลยว่าสติกเกอร์กูเนี่ยอลังการขนาดไหนใหญ่โตมโหฬารมากหลังรถตู้กูเนี่ยเต็มทั้งหลังเลย ข้างรถตู้กูเนี่ยสติกเกอร์อันเนี้ย เนี่ย เนี่ยเต็มประตูเลยกูติดแบบใหญ่โต